กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สุคนครับผม มื้อนี้พ่อใจดี สิมาตามต่อของเซียนตาทิพย์นะครับเนาะเซียนตาทิพย์งวดที่แล้วเนาะพี่น้อง ให้วิ่งเจ็ดกับหนึ่งพี่น้อง เจ็ดกับหนึ่งเพิ่นให้วิ่งครับ เพิ่นว่าเป็นไปบ่ได้ที่สิมาตัวอื่น เป็นไปได้ก็มา นำกัน หนึ่งกับเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งให้ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้ได้อพี่น้องเด้อของเซียนตาทิพย์ให้ย้อนไปเบิ่งก็ได้พี่น้อง ผมก็มีหลักฐานยืนยันพร้อมว่ามันแม่นจริงบ่หรือบ่จริงพี่น้อง เอฟ ซี แนวทางของพ่อตาทิพย์หรือว่าเซียนตาทิพย์เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เลยมาตามให้พี่ให้น้อง ว่าเพิ่นมีแนวทางให้พี่ฝากพี่ฝากน้องจังใดพี่น้อง จังใดก็ขอฝากเซียนตาทิพย์ ไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้จำชื่อเพิ่นไว้ดีๆครับ เปิดไปช่องพ่อใจดี Channel เปิดไปเบิ่งเซียนตาทิพย์ครับผม สิได้เห็น อ่าบทบาทของเพิ่นครับผมว่าแนวทางของเพิ่นดีพ่อบอพี่น้อง นี่ครับ ผมมีหลักฐานเก่าเนาะครับเนาะหลักฐานเก่าของเซียนตาทิพย์เนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่ครับ เนี่ยเซียนตาทิพย์กับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก พี่น้อง ได้พบปะได้คุยกับเพิ่นเพิ่นให้วิ่งบนล่างนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับเนาะ นี่แหละครับเพิ่นบ่มีเลขตัวอื่นตัวใดมาปนพี่น้อง เลขเพิ่นมาตลอดพี่น้อง งวดที่สี่ที่ผมติดตามมาพี่น้อง เข้าตลอดพี่น้อง ตั้งแต่เจ็ดสามพุ่นมาพี่น้องเลย นะครับ ตั้งแต่เจ็ดสามเลขวิ่งได้ยังมาเข้าเบิดพี่น้องบ่เคยหลุดพี่น้องนี่แหละครับ ให้พี่น้อง ก่อนสิคิด พิจารณาเป็นแนวทางพี่น้อง
ดูมันตาย
ครับผมคิดหยังบ่ออกกดไปช่องพ่อใจดี Channel พี่น้องจะได้พบกับพ่อเซียนตาทิพย์กับผม นะครับเนาะเอานี่ครับหลักฐานเก่าเป็นสักขีพยานให้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเข้าไปหาเซียนตาทิพย์ครับผม พอสวัสดีครับผม สวัสดีครับครับผมนี่แหละครับเซียนตาทิพย์ตัวเป็นๆครับผม
ครับพ่อสวัสดีครับครับผมครับผม
นี่แหละครับผมพี่น้องเอฟ
ครับผม
ซี ครับผม
ตัวเป็นๆยังบ่ตาย
ครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมื้อนี้มาตาม พ่อเซียนตาทิพย์กัน
เอาไหนไปทายอยู่ข้อมเนาะ
งวดที่แล้ว มาต้นคลิปหลังจากเลขออกได้มือหนึ่ง มาพ่อให้แต่เลขวิ่งเนาะเลขวิ่งเลขติดกัน
ให้เด็กวิ่งหกกับแปด
หกกับแปด เอามื้อนี้คุณพ่อเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดแบบเต็ม speed เรียกว่าเต็มเต็มเต็มแล้วเนาะพ่อ
เต็มความสามารถเลยล่ะ
ครับผม
ขอท่านอภัยเด้อพี่น้องเลย
เพื่อกันกองอย่างดีเพื่อบ่ให้พี่น้องที่ผิดหวังนะพ่อเนาะ เพราะว่าจะให้ถูกทุกคน
ก็อยากให้ถือ
อ่าเพิ่นเพิ่นมีตัวฮักตัวแพงให้อยู่ว่าซั่น
ครับผม โอ้ครับผมมีตัวฮักตัวแพงตัวเด่นตัวเด่น
แม่น แม่นครับผม
ครับผม อ่ะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี มื้อนี้กะอากาศกะร้อนนิดนึงพ่อไปงมบักหอยมาได้หลายบ่พ่อ
ได้ไปนำเอา
<laughs> ว่า ว่าได้หลายปานใดหัว
บักบักหอยขมเฮานี่บ่พ่อ
หอยขม หัวก็ลงไป
อืม โอ้ใครหรอกเนาะอยู่กับน้ำสิบ่ฮ้อนบ่ได้
แต่ผู้ย่างไปหาที่มันสิฮอดหลาย
ว่า เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
รอสักครู่นะครับรอสักครู่
ให้ให้พ่อเป็นคนเขียนหรือให้บ่าวแหลมคนเขียน
เพิ่นให้เขียนเอาเลย
เขียนเอาเลยเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมก็ติดตามกันเด้อพี่น้อง
คือกันบ่มันบ่เปลี่ยนแปลง
ที เอฟ ซี กันนะครับเคยโชคดีกันแม่งวดที่ผ่านมา
เขียนให้ก็ได้แล้วลูกเขียนเองกัน
งวดนี้เอามาเบิ่งกันครับผมไอ้ว่าวแล้วมันคนเขียนรถหันหน้ามาทั้งทีก็ได้เอาพ่อตาทิพย์ครับผม ตั้งแต่เฮ็ดเลขมานี่ฝันเกี่ยวกับเลขบ่หรือหรือที่ธรรมดาไปเลย
อันนี้เป็นบนเป็นล่างเนาะพ่อ
มันบ่บ่ฝันเลย
บ่ฝันได้เห็นบ่
เนาะพ่อ
บนล่าง
บนล่างเนาะ
บนล่าง
เอาครับผมบนล่าง
บน
บ่ฝัน
บ่ฝันบ่หยังเนาะพ่อเนาะ
บนล่างครับผม อ่า วิ่งตัวได้พ่องวดนี้
มีหกกับแปด
หกวิ่ง
วิ่งหกกับแปด
หกกับแปดเน้นตัวได้เป็นพิเศษป่ะพ่อ
บนล่างเน้นเน้นหก
เน้นหกเอาเน้นหกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เอาตัวใหญ่ๆยักน้อยนะบ่าวแหลม
ครับผมหนึ่งหก
ครับผมเอาปานพุ่นละ
ปาพุ่นละ
อืม
บ่ต้องใช้แว่นขยาย
สี่
ไม่ต้องใช้กัน
หก
ครับผม
ขยาย
แปดสี่
แปดสี่
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หมดแล้วพี่น้อง
หมดนะ
อัน
เน้นตัวได้ป่ะพ่อ
อันนี้เป็นชุดเต็มป่ะครับ
สุดเต็มเลย
โอ้ชุดเต็ม
ชุดเต็มทั้งหมดจะมีอยู่เจ็ดคู่
ครับผม
เอ่อเห็น
นะพี่น้องเอฟ
ชุดเต็มทั้งหมด
ซีครับผม
เห็นไปตามนี่
พ่อเน้นตัวได้เด่นตัวได้ป่ะครับอยู่นี่
เอ่อ
เลขที่มักๆอยู่มันก็มีอยู่สี่หก
สี่หกเอา
สี่หกแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
โอ้สี่หกกับแปดหนึ่งครับผมเอาพี่น้องเอฟ
เอา
ซี
ครับผม
ครับผม
เบิ่งเอาไปนี่พี่น้อง
อ่ะเบิ่ง
เบิ่งไปน้ำพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ
ไปน้ำกันเลยครับ
ครับผม
เบิ่งไปน้ำกันครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่นะครับเป็นแนวทางของเซียนตาทิพย์ครับเดี๋ยวสิให้หัวหน้าช่องเก้าแปดเพิ่นบรรยายครับผม
ครับผมอ่ะหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนแฟนคลับแฟนช่องทีมงานโดยรายกันนะครับเอาพ่อตาทิพย์งวดวันที่สองพฤษภาคมเพิ่นพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับต่องวดกันซึ่งงวดที่แล้วพ่อก็จัดให้สองคู่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเข่าเต็มเต็มล่างนะครับพี่น้องงวดนี้คือกันพ่อตาทิพย์ให้บนล่างวิ่งหกกับแปดเด่นที่หกกันนะครับส่วนจับคู่อาจับคู่ก็มีหนึ่งหกแล้วก็สี่หกสี่ไอแปดสี่พี่น้องที่ครับผมแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งสี่พิเศษมากที่สุดคุณพ่อในใจคุณพ่อมากที่สุดนะครับสี่หกกับแปดหนึ่งให้เด่นที่หกก็ต้องติดหกกันนะพี่น้องเนาะ เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใด บ่ชอบที่คุณพ่อจับให้ เอาหาตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่ของคุณพ่อได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ได้
ถ้าว่าผู้ใดมีเลขเด่นเลขวิ่งหลักสิบหลักหน่วย
มีเลขเด่น
ก็มาจับใส่หกของ
ที่ ที่มีความมั่นใจ
กับผมมาใช้หกคุณพ่อ นะครับเอาตามที่คุณพ่อเน้นให้คือมีสี่หกกับแปดหนึ่ง นะครับพี่น้องพี่ครับผม ถ้าชอบวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายรูดกัน ให้วิ่งที่หกตัวเด่นตัวร่องคือแปดนะครับ แคปหน้าจอไว้นะพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วเอาไปพิจารณา ชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่านเพราะว่าพอตาทิพย์เพิ่นให้เป็นแค่แนวทางกันนะครับ เอาไปพิจารณาแล้วก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันบนล่างไว้ บางเทีบางที่อาจจะแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่ง ก็ได้พี่น้องที่ครับผม ที่มองบ่เห็นอาจจะเป็นเศรษฐีในพริบตาก็ได้ เอาทีนี้มาหันมาคุยกับพ่อตาทิพย์กันนะครับผมว่า พ่อครับผม งวดนี้ คำนวณง่ายบ่พ่อ
ยาก
ยากกว่าคู่งวดคู่งวดบ่พ่อ
ยากกว่าซุงวด
อืมมันมันเป็นได้คือว่ายาก
มัน
เลขมันบ่ใครชนกันบ่พ่อหรือจังได
เลขมันมันมาคนละอย่างมันแบบ มันบ่ง่ายคืองวดหนึ่งหั้น
โอ้บ่งวดคือบ่ง่ายคืองวดมื้อหนึ่งหั่นแต่ว่าก็มีความมั่นใจว่า
ก็มีความมั่นใจ
มาคือเก่า
หกตามตามคำนวณนี่หกถ้ามาน่าสิมาล่าง
ครับผมหกนี่สิสิเน้นล่างให้เน้นล่าง
ให้เน้นล่าง
นะครับผม
พวกแปดนี่ถ้ามาก็คือจะ เป็นไปทั้งบน
โอ้ครับผม ขั้นหกนี่อาจจะมาล่าง
หกสิมาล่าง
ขั้นแปดขึ้นบน
แปดขึ้นบน
หรือจะเป็นบนล่างให้พี่น้อง เอฟ ซี
พิจารณาเอา
บนล่างเอานะครับพี่น้องเนาะค่าซื้อลอตเตอรี่กะ ซื้อ อ่ะอาจจะเจอรางวัลที่หนึ่งก็ได้บนนะครับแต่ว่าล่างนี่ที่ที่เนี่ยคือพวกเน้นล่างกันนะครับ อ่ะมื้อนี้อากาศร้อนเนาะพ่อพ่อไปหางมบักหอย
อืม
นะครับหอยมาไว้ที่กินแลง ปกติพ่อ อยู่กินจังไดพ่อนี่ยามมื้อคืนยามเว้น ร้อนบ่ทั้งพี่ฝนตกดีบ่
มันก็ ร้อนก็นอนนำเปลนำหยังตามร่มตามเงาไปก็วิเคราะห์
แต่ว่าทางบ้านผมคือร้อนแท้บัดทางพี่มันร้อนบ่คือกันบ่ซั่นนี่
เลขไป ร้อนอยู่
บ่ <laughs> ร้อนคือกัน
เข้านำร่มคือกันล่ะถือสมุด ถือสมุดเลขเข้านำร่มในเปลพิจารณาอ่าน้
บ่โอ ครับผม เอาฉะนั้นดับ
เฮ็ดไปแหน่ก็หลับไปนำพื้นหั้นก็เบิ่งไป
ครับผม เอาได้เป็นบุญ
ครับ
ที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้แนวทางกับพ่อตาทิพย์กัน ฉะนั้นแล้วเอามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ นะครับแนวทางของพ่อตาทิพย์เพิ่นก็ ให้งวดนี้ งวดที่แล้วเพิ่นให้ค่ามาสองคู่หรือตัวเดียวไปกลับเท่านั้นงวดนี้ เพิ่นให้เต็มสูตรมาพี่น้องเต็มสูตรเด้อ เต็มสูตรแต่มีตัวเน้น สี่หกกับแปดหนึ่งเน้นเด่นที่หก บนล่างเทระหนักล่างกันพี่น้อง งวดนี้ พ่อเพิ่นว่าเฮ็ดยาก แต่ว่าก็มีความมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะมีความมั่นใจว่ามาแท้งวดนี้บ่บนกะล่าง
บ่ให้
เจอ
บ่ให้ เอฟ ซี เสียเวลาบ่ให้บ่อยากให้พลาดนะครับ เพิ่นเลยจัดเต็มสูตรให้เลย
กับผม จัดเต็มสูตรให้เลย
ครับผม
ขั้นได้สองตัวไปให้ได้เต็มสูตรขั้นจะได้เต็มสูตรจะได้สองตัว
เออเออได้สองตัวเพิ่นก็จัดให้แล้วครับ
จัดให้
จัดให้แล้วสองคู่บนล่าง
บัดนี้จะได้เต็มสูตรเพิ่นก็จัดให้
จัดให้ครับผม
ครับผม ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปเรียกไปคัดเอา
ครับผม มักตัวใดก็จัดครับผม
ครับ หรือถ้าชอบบททั้งหมดทั้งเจ็ดคู่นี่
ครับ จัดเลยครับได้เพื่อน
ก็ได้ ก็ถือว่าบ่หลาย
ก็บ่หลายครับผม
เลขบ่หลาย
เรียกบ่หลาย ถ้าเซียนทั้งหลายที่เพิ่นชอบ
อยู่ประมาณนี้
เพิ่นยังว่าบ่หลายนะครับ แต่ เอฟ ซี สมัครเล่น
อืม
<laughs> ก็ถือว่าหลาย
ก็ถือว่าหลาย
ถ้าผ่านเวทีมาหลายๆก็ถือว่าน้อย
หน่อย
นะครับผม
ครับผม
เอาทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อ
เซียนเลข
ครับผม
อ่า
เซียนเลขถือว่าหน่อย
ครับผมเส้นเด็กถือว่าหน่อย
ครับ ครับผม
นะครับผมขอบคุณคุณพ่ออะไรครับผม
ครับผม
ที่แบ่งปันแนวทางงวดประจำวันที่สองกันเนาะพ่อเนาะงวดนี้คุณพ่อให้ไปจัดหนักเลยบ่ตัวนี้
ก็เอาแบบเบาๆธรรมดาเฮา
ว่าแบบธรรมดาไปเรื่อยๆ
เอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆบ่ต้องใจเย็น
ถ้าถ้าถ้าใครชอบค่อยเอาหลายเนาะ
ครับมัก
ถ้าไว้บ่ชอบก็เดินไปแต่แต่ว่ามาแท้เนาะพ่อเนาะ
เออ ครับ ก็มันมีความมั่นใจสูงอยู่
มั่นใจสูง
ครับผม มาแท้
ครับผม มั่นใจสูงคืองวดที่แล้วนะครับเนาะ
บ่ต้อง อืม
งวดที่แล้วบ่ให้หลายเด้ครับ
บ่ให้หลายบ่
เก้าแปดครับ ให้หนึ่งกับเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ด
บนล่าง เพิ่นว่าหนึ่งกับเจ็ดถามมามาพร้อมกัน
โอ้ถ้ามากอดข้อกันมา
กอดข้อกันมาเลย
เพราะว่ามันตกกลางคืนมัน
ครับเพิ่นเพิ่นบ่ให้หลาย เพิ่นบ่ให้หลายตัวเฮ็ดจังไดก็สร้างมีแต่หนึ่งกับเจ็ด
ครับผม โอ้
มีแต่หนึ่งกับเจ็ดเพิ่นเลยว่าถามมันคาดเคลื่อนก็เป็นหนึ่งแปดเพิ่นเลยให้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดจังไดก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดเจ็ดเอ่อหนึ่งแปดแปดหนึ่งตัวนี้ครับบ่มีหยังหลาย
อืม ครับอย่างเช่นคือกันกับงวดนี้
นี่ นี่ก็
ครับผม
พวกนี้ก็พวกกันแตกซื่อๆดอก
เออพวกนี้พวกกันแปด
พวกพวกไว้
เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่นี่บ่ครับ
พวกสิบสี่พวกเจ็ด
โอ้พวกสิบสี่ครับ
งวดนี้งวดนี้ก็คือกันเนาะพ่อใจดี
พวกนี้เป็นไว้แล้ว
ครับผม
เพิ่นให้สี่หกกับแปดหนึ่ง
ครับผม
ตรงนั้นก็เป็นตัวกันตัวร่อง
ครับผม ครับผมอ่าที่เพิ่นให้นี่ เพิ่นคัดสรร
ครับ
มั่นใจ
ครับ
ครับผม ถ้ามันหลุดไป มันก็เป็นแปดสี่เออ ถ้าหนึ่งถ้าแปดหนึ่งบ่มามันก็เป็นหนึ่งหกหนึ่งสี่
ครับผม
เลขเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
มันไปทำนองนั้น
อ่า
ครับ
ตัวที่บ่ได้รับเชิญมีอยู่เจ็ดศูนย์กับเจ็ดสี่
ครับ
อาจเขาสิคือจังไปน้ำบุญน้ำงานเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้เชิญก็จะได้เห็นน่ะนะ
ไว้รับเชิญ เออเออ ครับผม <laughs> อ่ะ
ครับผม ครับผม
นะครับผมอ่ะขอบคุณขอบคุณพ่อครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ
ครับผม
อ่าคุณพ่อครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ว่าหันสิไปอัด
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับ แฟนช่องพ่อใจดีครับผม มื้อนี้พ่อใจดีก็ได้มาตามอ่าต่อเซียนตาทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ
ซุปเปอร์เพิร์ ไอ้ไหล
นี่ครับงวดวันที่สองพฤศจิเอ่อพฤษภาคมสองห้าหกพี่น้อง
แล้ว ไอ้ไหลนั่ง
เซียนตาทิพย์เนาะครับเนาะ
ห้าหลัง
เพิ่นให้บนให้ล่างครับผม
เออก็เรียนได้เพิ่น
จับคู่ให้พร้อมพี่น้อง วิ่งบนล่างได้พี่น้องเด้อ
เพิ่นอยู่
เน้นหนักที่หกพี่น้องร่องที่แปดพี่น้อง
พออยู่
จับคู่ให้หนึ่งหกพี่น้อง
พออยู่พวกผมมือเริ่มใจ
สี่หกแปดสี่พี่น้อง
ไปอยู่กาฬสินธุ์
แล้วก็แปดหนึ่ง
นักเต้นรุ่นเดียวกันก็
เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งสี่พี่น้อง นี่แหละครับเลข
สมัยอยู่
เป็นแนวทางของเซียนตาทิพย์ครับผมงวดที่แล้วก็เห็นฤทธิ์เห็นเดช
เริ่มแรกเขา
ของเพิ่นแล้วเนาะว่า
เอออยู่วง
มาแท้มาจริงบ่พี่น้อง
โชโก
ตามที่พ่อใจดีทำช่องมา มาติดตามเพิ่นได้สี่สี่ครั้งกะเขาทั้งสี่ครั้งพี่น้อง
คือไปร้อง
นี่แหละครับเป็นผลงานของเซียนตาทิพย์ครับ ให้จดจำเพิ่นไว้นะครับเด้อให้จำชื่อเพิ่นไว้ดีเซียนตาทิพย์นะครับเด้อเข้าไปเบิ่งช่องพ่อใจดี
ของไรอาลี
ให้นึกถึงเซียนตาทิพย์กดเข้าไปเลยครับผมสิพ่อเพิ่นทันทีเลยครับผม นี่แหละครับแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เอฟ ซี
ไปเป็นของงาน
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อเลขที่เพิ่นเน้นให้
แต่ว่า
เลขหน้าทุลงทุน
ติดกับ
หน้ามาหน้าเชื่อถือได้
คนกระเทยดอก
เพิ่นให้ฟันไปที่สี่หก กับแปดหนึ่งพี่น้องบนหรือล่างก็อยู่ร่วมกันครับผม
เป็นกระเทย
นี่แหละพี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ที่วงเขา เมืองเราก็สิเห็น
พ่อใจดีเนี่ยนะครับเด้อ พ่อแต่มีแห้ง มีกำลัง มีแรงมีใจ ไปหาแนวทางฝากพี่ตอนน้องกับผม นี่แหละครับเป็นแนวทางของพ่อ
ไว้ปี ก่อนลำน้ำเล่าลงไปหาเรา
ตาทิพย์นะครับเด้อ
ตรงน้าผุนเราดำนะ
เซียนตาทิพย์ครับผม อ้าวแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ว่า
แคปหน้าจอแล้วก็
เราจะให้ไป
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี
ครูบาอาจารย์
ของพ่อใจดีนะครับเนาะสุผู้สุคนครับงวดวันที่สอง
เมื่อวาน
พฤษภาคมสองห้าหกหกนาะครับ ขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์
นักร้องเขาอัด
มีโชคมีไส้ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนไปพร้อมๆกันครับ
เขา
งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหก จงโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ
ต้องไป อัดการรายการ เขาจ้างเขาก็บ่เปิดให้